ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHI STUDIO นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวชุดแม่มดริมน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นกิจกรรมล่าผีริมน้ำ Free Fire นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เข้ามาในเกมนะครับ ขึ้นเครื่องบินมาอยู่ในแผนที่ครบโลกแล้วนะครับ และสิ่งแรกที่เราจะรีวิวนะครับ ก็จะเป็นสกายบอร์ดนะครับก็จะเป็นใบตองนะครับ การรีวิววันนี้ก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นใบตองแบบนี้เลยนะครับ โอเค ลงกันที่ต้นแม่น้ำนะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปก็คือร่มชูชีพนะครับ เป็นร่มพ่อมดตัวนี้นะครับ ก็ลายก็สีสันสดใสดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลงถึงพื้นขอฟาร์มของก่อนนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยของที่จะรีวิวในคลิปก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือปัญหาของไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้รีวิวด้วยนะครับ ก็คือตายก่อนนั่นแหละนะครับ ก็เลยต้องมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เจอคนเอายังไงเพื่อนคือเปิดหัวไปก่อนครับหนึ่งโอเค เดี๋ยววิ่งมาเก็บเหรียญก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีคนอยู่ฝั่งนั้น ซ้ำก่อนแล้วกันเผื่อคนละตี้เดี๋ยวโดนลัดคิว เอ้ยตรงสะพานตายไปดิครับ โอเค เก็บไปได้หนึ่งตี้แบบชิลๆนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นชุดแม่มดริมน้ำนะครับ ซึ่งก็แลกไม่ทันนะครับ กิจกรรมจบก่อนครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็จะเป็นธีมสีชมพูเอ้ยเดี๋ยวบีบีโดนอะไร อ๋อโดนกับระเบิดนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรองเท้าส้นสูงนะครับ แล้วก็ตอนที่พากย์ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงตึงตึงตึงก็แถวบ้านมีหมอลำนะครับ ก็จะมีเสียงตึงตึงตึงนิดนึงเพราะว่ามันเสียงดังแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับ โอเคครับผมมีรถแห่นะรถแห่ โอเคแล้วคือตอนพากย์นี่คือ ตอนไม่พากย์เขาไม่เปิดกันนะเนี่ยแล้วคือแบบว่างๆจากการดูแข่ง Free Fire World Series นะครับ ก็มาพากย์นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วเมื่อกี้มันฟันค้างก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคเดี๋ยวแอบมาตรงนี้ก่อนเอ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ชายอ้าวอูไลออนอย่างนี้โซเนียขึ้นอย่างนี้ก็สวยครับอ้าว last kill เฉยครับ I'm sorry ครับเป็น last kill เฉย ลาก่อนเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวก็ขอวิ่งผ่านป่าสีแดงไปก่อนแล้วกันนะครับ วิ่งเช็คคนก่อนนะครับ โอเคครับตรงนี้เราเหมือนจะเจอคนอยู่บนเขตทหารนะครับและเป็นความหวังหมู่บ้านด้วยครับผม เราต้องจัดการมาแล้วนะครับไม่งั้นมันจะมีคนโดดร่มลงมาฆ่าเราโอเคไปครับบุกดีครับเอาอยู่งั้นเหรอเพื่อนเอาระเบิดไปกินสักหน่อย เบี่ยง ยังไงเอา โอเคจังหวะนี้บีบีวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วครับหวังว่ามันจะตายนะ เอายังไงทัศยาเข้าไปแล้วหยอดตุ๋มอ้าวดาวก่อนซะแล้ว โอเค ตอนนี้ครับกลับมาที่เขตทหารนะครับมีคนอยู่หน้าตู้ครับผมตอนนี้รีบไปครับผมรีบไปก่อนเดี๋ยวโดนตัดจากข้างนอกเอาแล้วข้างนอกเขา อะไรกันแล้วเขายิงอะไรกันอยู่ข้างนอกนั่นน่ะเอ้ย เอาแล้วครับจังหวะนี้ ยิงระเบิดไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวใครมาเนี่ย ว้าว ว้าวเดี๋ยวโอ้ย มันกันได้แค่ระเบิดนะมันกันกระสุนไม่ได้ อย่าโอ้จะตายโอเคปั๊มยาก่อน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 ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน เอาไว้หลังเข้าโอ้โห เอาชุบหลุดอะไรเนี่ยโอ้ยมันมีรู ใจเย็นนะพี่ครับใจเย็นนะครับพี่ครับใจเย็นนะครับโอเคชุบเสร็จแล้วเอ้ยโอไลออนโอไลออนโอไลออน โอ้ยเอาไงดีล่ะครับทีนี้ เอาไงดีล่ะเอาปาโอ้ยวงมาแล้วด้วยปาระเบิดออกไปก่อนแล้วกันครับ เอ้ยระเบิดมาปัญหาเกิด เอ้ยโซเนียโอ้โหไม่ไหวครับ โอเค รีลังใหม่นะครับก็จะมานี้ครับผม
เอาแม่อยู่ไหน
โอเคครับและนี่ก็จะเป็น skin มอเตอร์ไซค์นะครับ
อยู่ข้างล่างชั้นล่างเขาอยู่ข้างบน
ก็มารีวิวในโซนนะครับเพราะว่า
เอ้า กูนึกว่าแม่คุยกับมึง
ใน rank นี้หาไม่เจอเลยนะครับ
เออ
drop ยากซะเหลือเกิน
ก็คุยกับเขาเลย
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีควันเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับแล้วก็ตรงที่จับเนี่ยก็เปลี่ยนรูปร่างด้วยนะครับมันเป็นกรอบที่จับมากกว่าเนาะ
แล้วมาหาเบรก
เคเบ
นะครับนี่ เป็นลายแดงน้ำเงินนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของระเบิดนะครับก็ระเบิดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินม่วงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาให้ดีเดี๋ยวคืออยากให้มันปาออกมาแล้วเป็นแบบหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะน่ารักดีนะก็น่าจะสวยอีกแบบเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่เอฟเฟกต์พุ่งออกมาเป็นสีน้ำเงินม่วงเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ฮะ นะครับ
นี่ปาไป ปาเล่นๆให้ดูเฉยๆนะครับ <laughs> โอเค ก็ถ้าใช้กับอันวาโรก็จะแยก่ร่างแบบนี้นะครับ
มาใหม
ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะครับทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับไว้นานแล้วด้วยนะครับ โอเค ป่าเข้าไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย